ฮัลโหล นี่นายกพูดนะ
อุ๊ย สวัสดีค่ะลุงตู่ส้มตำเดลิเวอรี่สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีคะ
ผมเอาส้มตำ1ต้มแซ่บ2ข้าวเหนียว3ไก่ย่าง4แล้วก็เป๊ปซี่1ขวดนะ
โอเคค่ะ ถือสายรอสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะท่าน ขออภัยที่ให้รอนานนะคะ ทั้งหมด 5 รายการนะคะ ไม่ทราบว่าจะให้ส่งที่ไหนดีคะ
ผมไม่เอาแล้วขี้เกียจรออ่ะ
ท่านประยุทธ์คะท่านประยุทธ์คะตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะท่าน
อ้าว คุณป้าลีนา มีอะไรเหรอฮะ
คือว่าตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยต่างพากันมาประท้วงหน้าสภาค่ะท่านจะเอายังไงดีคะ
แล้วพวกชาวบ้านเนี่ยเขามาประท้วงเรื่องอะไรกันนะ คุณพอจะทราบไหมคุณป้าลีนาฮะ
อ๋อชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ฝนตกหนักน้ำท่วมนาข้าวเน่าตายหมดตอนนี้เสียหายหนักมากจะแก้ไขอย่างไรดีคะท่าน
โอ้โห แบบนี้ก็แย่นะสิ คุณรีบไปบอกเขาเลยนะว่าแบบนี้แหละดีเลย พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ เปลี่ยนเป็นสระว่ายน้ำให้เด็กมาว่ายน้ำเล่นเก็บชั่วโมงคนละ20 บาทนะ ถือเป็นการส่งเสริมให้เด็กเนี่ยออกกำลังกาย
แล้วถ้าปีหน้าน้ำแล้งนาแห้งล่ะคะ
โอ้ย อันนี้ยิ่งดีใหญ่เลย เปลี่ยนจากทุ่งนานะ มาเป็นสนามกีฬาเลยให้เด็กเนี่ยมาออกกำลังกายเหมือนเดิม แล้วก็เก็บชั่วโมงเนี่ยคนละ20 บาทนะ ถือเป็นการส่งเสริมให้เด็กเนี่ยออกกำลังกายนี่ถ้าเก่งนั้นเนี่ย ส่งทีมชาติได้เลยนะนะ
รับทราบค่ะท่านเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะไปบอกชาวบ้านให้นะคะ
เอ้ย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 เฮ้ย ใครมาขัดจังหวะเนี่ยฮะ คนกำลังสนุกเลย นี่ คุณปรีนา คุณไปดูหน่อยสิ ว่าใครเนี่ยมาเคาะประตูเฮ้ย
ค่ะได้เลยค่ะท่าน นั้นใครเหรอคะมีธุระอะไร มาเคาะประตูทำไม ไม่รู้เหรอคะว่าท่านนายกเนี่ยกำลังดอดตะกร้ออยู่นะคะ
สวัสดีครับผมขอคุยกับลุงตู่หน่อยสิครับ
ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรเหรอคะ
แล้วคุณเป็นใครเหรอครับตอนนี้ผมกำลังคุยกับใครอยู่เหรอครับตอนนี้ฮะ
อ๋อดิฉันชื่อว่านางสาว ปรินาค่ะ
เอ้า ถ้างั้นก็แสดงว่าคุณเนี่ยไม่ใช่ลุงตู่นะสิครับ ผมจะคุยกับลุงตู่ครับไม่ใช่คุยกับคุณเข้าใจไหม
ดิฉันเนี่ยเป็นตัวแทนของท่านประยุทธ์ค่ะถ้ามีอะไรเนี่ยก็ฝากดิฉันเนี่ยไปบอกท่านได้นะคะ
เฮ้ย ก็กูบอกว่ากูจะคุยกับลุงตู่กูไม่คุยกับมึงมึงก็พูดภาษาไทยเดี๋ยวมึงเข้าใจไหมเนี่ย
นี่คุณคะ ถ้าขืนคุณยังพูดคำหยาบแบบนี้อยู่อีกแล้วก็ ดิฉันจะขอเรียกรปภ.นะคะ
รปภ.เหรอ กูแด่หมดแล้ว แล้วทีนี้มึงจะเรียกใครหรือ
อุ๊ยดิฉันก็บอกแล้วไงคะว่าอย่าพูดคำหยาบอะค่ะรปภ.รปภ.รปภ.
เฮ้ย กูก็บอกว่ากูแด่หมดแล้วไง มึงเชื่อกูหน่อยดิ ไปเรียกลุงตู่มาเร็วๆอย่าให้กูมีน้ำโหนะฮึ
นี่คุณ ดิฉันก็บอกแล้วไงคะว่าอย่าพูดคำหยาบอะค่ะเด็กๆดูเยอะนะคะ
ก็ได้ก็ได้ งั้น ผมจะนับ1 ถึง 3 1ไม่นับละขี้เกียจ
ว้ายผี
เยี่ยมยำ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 เฮ้ย ไม่เห็นจะอร่อยเลย แต่กินหมด
เฮ้ย นั่นมาตัวอะไรเนี่ย
เอาเฮ้ย ลุงตู่นั่นมึงจะไปไหนอ่ะเฮ้ยกูยังไม่ได้เงิน5,000เลยเฮ้ยกรรมการ มึงคิดว่ามึงจะหนีกูพ้นเหรอ ลุงตู่
Told him I'll be back when I'm back in the Maybach, trunk full of stacks, Kenny paint all black.
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยผมที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีสองปีสองมนุษย์มนุษย์มนุษย์จับมันเลย มนุษย์จริงๆด้วยกำลังหิวอยู่พอดีเลย แหกแหกแหกเหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยอะไรอีกเนี่ย กำลังหิวอยู่พอดีเลยอะว่าไหม B2 นั่นสิ B1 ฉันก็กำลังหิวอยู่เหมือนกันเลยอะ ว่าแต่ ทำไมไอเนี่ยหน้ามันคุ้นๆจังเลยอะว่าไหม B2 เหมือนจะเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ นั่นสิ ฉันก็คุ้นๆหน้ามันเหมือนกันกับนายนั่นแหละ B1 ปล่อยผมไปเถอะนะขอร้องนะผมยังไม่อยากตาย ไม่ได้เฮ้ย เพราะว่าพวกฉันเนี่ยจะกินแกให้หมดเล
ย
ใช่ ไม่ให้เหลือแม้แต่กระดูก อยากกินผมเลยนะ ผมยังมีหน้าที่กลับไปคืนความสุขให้ประชาชนอยู่ คืนความสุขให้ประชาชน คำนี้คุ้นๆนะ อะ B2 ฉันจำได้แล้วไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง ที่มันชอบมาแบบโผล่มาตอนวันศุกร์ทางทีวีอะ จริงด้วยใช่เลยใช่เลยมันนี่เองที่ชอบมาขัดจังหวะเราตอนเรากำลังจะดูการ์ตูนนะ แหม ตัวจริงเนี่ยหยิ่งใช้ได้เลยนะแก ทักไปเนี่ยไม่เห็นจะตอบเลย ใช่ใช่จริงด้วยจริงด้วยเราก็อุตส่าห์โบกมือให้ตั้งหลายครั้งแน่ ไม่นะ ผมไม่เคยยิงกับใครอะ ว่าแต่คุณอะทักผมที่ไหนเหรอทำไมผมไม่เคยเห็นหน้าคุณเลยอะ ก็ทักแกทางทีวีไง ใช่ใช่ทักทางทีวีไงแหม หยิ่งจังเลยนะ อะ ทักทางทีวี ไอ้บ้า ไอ้พวกบ้าเฮ้ย เฮ้ยมันด่าเราอะ B2 ไม่มันด่าแกอะไร B1 ด่าแกนั่นแหละ B2 แกนั่นแหละ มึงนั่นแหละ อ้าวมึงนั่นแหละ
เฮ้ย พวกมึงสองตัวหยุดทะเลาะกันได้แล้ว พวกมึงอะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ก็เอาเหยื่อกูคืนมาได้แล้วเว้ย เข้าใจไหมไอ้พวกบ้า
ไอ้นั่นมาเป็นใครอ่ะ นั่นสิ ทำไมหน้าตามอัปลักษณ์จังเลยอ่ะว่าไหม B2 ใช่ใช่ หน้าตาพวกเราอ่ะหล่อกว่ามันตั้งเยอะ
หน่อย นี่พวกแกบูลลี่ฉันกันเหรอฮะ ช่างมันเถอะชินละ เฮ้ย เอาเหยื่อกูคืนมาด้วย กูจะถามมันเรื่องเงิน 5,000 เมื่อไหร่กูจะได้ฮะ
ไม่มีทางอ่ะนี่อ่ะคืออาหารเย็นของพวกเราวันนี้ นี่ B2 B2 ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ เราเอาไอ้เจ้านั่นน่ะ มาเป็นอาหารเย็นของเราด้วยเป็นไงไอ้เนี่ยตัวเดียวเนี่ยคงไม่อิ่มหรอกว่าไหม อ๋อ จริงด้วยจริงด้วยมีสองตัวพอดีเลยกินคนละตัวเนาะ B1 โอ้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 เจ็บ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  อ้าวเป็นอะไรไปอ่ะ B2 ร้องทำไม ดูนั่นสิ B1 ไอ้นั่นน่ะมันกัดฉันน่ะโอ้โห
เออ มันกัดนาย ก็เท่ากับว่ามันกัดฉันเหมือนกันนะสิ แล้วก็ไม่บอกแต่แรก โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs> สะใจสะใจ เป็นไง ถ้าพวกมึงยังไม่เอาเหยื่อของกูคืนมานะพวกมึงจะเจ็บตัวมากกว่านี้ เฮ้ย
เฮ้ย สมน้ำหน้า อย่ากัดกูดีนัก ใช่ใช่ สมน้ำหน้า ว่าแต่ จะปล่อยผมไปได้ยังไง ไม่ นะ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 ปล่อยผมไปเถอะนะถ้าคุณปล่อยผมนะผมจะให้พวกคุณเนี่ยคนละ 5,000 เลยเอาจริงๆ แถมไม่ต้องลงทะเบียนด้วยนะ รับเงินได้เลย รีบเอามันไปทำกับข้าวดีกว่า B2 ฉันหิวจะแย่อยู่แล้วว่ะ นั่นสิ B1 ฉันก็หิวจะแย่แล้วเหมือนกันนะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะพาผมไปไหนอ่ะอย่าผมไปอย่า